สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสร็จไปอีกหนึ่งคันนะครับ เสร็จไปอีกหนึ่งคันนะครับ นี่ฮะ อาชีพเสริมหารายได้เพิ่มนะครับ รับล้างรถนะครับ จะให้มาดูนะครับ ก่อนรถเข้าผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับว่ารถนี่ เลอะขนาดไหนนะครับ ผมจะให้ดูนะฮะ นี่ครับ ล้างเสร็จแล้วนะฮะ ดูนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อ น้ำยาเงาดีไหม เห็นไหม เงาดี เอี่ยม นะ แม็ก นะครับ ยางเยิงดำหมด นะครับ รถก็น้ำยาเคลือบ เห็นไหมเงาเห็นตัวผมเลยเห็นไหมเห็นไหม นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูล้อหลังฮะนี่ครับ เงาฮะ เงาเลื่อมเลยครับนี่ครับ น้ำยาดีฮะ นะครับ นี่นะครับแม็กเรียบร้อย เงานะครับ ตรงกระจกเงาหมดนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภายในนะฮะ จะให้ดูภายใน นี่ครับ แผงข้างประตู เงาดีครับ เอี่ยมเงาดีนะครับ ครับน้ำยาดีน้ำยาดีนี่มีแผ่นรองพื้นให้เขาสองอันเห็นไหมลูกค้า นะครับ ดูข้างหน้าฮะ นะครับแผงข้างประตูเงาดีนะครับ แผงหน้าปัดนะครับเรียบร้อยเงาดีนะครับ ครับ เป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งนะฮะ ที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับ เป็นอาชีพเสริมหรือว่าทำเป็นธุรกิจเลยก็ได้นะครับ อยากให้เพื่อนๆน่ะ อยากให้เพื่อนๆ ลองดูลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่ารถ ใช้กันทุกวัน รถใช้กันทุกวัน และช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนด้วย เขาก็ล้าง บางคนเขาไม่มีเวลาเขาก็ มาให้ เราล้างหรือว่าคาร์แคร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คลิปนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะครับว่ารับล้างรถนี่มันก็เป็น อีกหนึ่งอาชีพนะฮะที่แบบก็ทำงานอยู่ในร่มนะครับไม่ต้องไปตากแดดนะครับสบาย เย็นๆได้สัมผัสกับน้ำด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับขอบคุณครับ